สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List ของผมอีกครั้งนะครับผม และอันนี้ก็เป็นช่วง Urban Witch นะครับผมกับประสบการณ์การเจอผีนะครับแล้วก็รวมไปถึง เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้นะครับผมสำหรับ EP แรกที่ผมเล่าไปแล้วว่าเป็นการ เจอผีครั้งแรกในชีวิตตอนช่วงวัยเด็กช่วงวัยประถมนะครับผมอยู่ในช่วงวัยประถมเหมือนเดิมนะทุกคนนะแต่เป็นครั้งที่2แล้วที่ ได้เจอนะครับผมและครั้งนี้ก็ค่อนข้างหนักอยู่นิดนึง ทำให้ผมรู้สึกแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือฝันไปแต่ว่าเป็นเรื่องจริงแหละครับเพราะว่าเป็นการไปเรียนนะครับผมอันนี้บอกเลยว่ากลางวันแสกๆเลยทุกคน ผมเรียนที่โรงเรียนประถมชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับผมใจกลางกรุงเทพ ซึ่งบอกได้แค่ว่าประถมกับมัธยมเป็นโรงเรียนชื่อเหมือนกันเท่านั้นนะครับผมบอกได้แค่นี้เท่านั้น เปลี่ยนแค่ข้างหลังที่เป็นมัธยมกับประถมนะ บอกได้เท่านี้นะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวจะ เจอฟ้องได้นะทุกคนนะฮะเจอฟ้องร้องได้เอาละครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับประสบการณ์เจอผี EP 2นะทุกคนนะ Y2K ไปซะงั้น เอาละครับก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นวันกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ ที่โรงเรียนประถมที่ผมได้เรียนอยู่นะตอนนั้นซึ่งต้องบอกก่อนว่าใจกลางของโรงเรียนน่ะจะมีแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสวนหย่อมขนาดใหญ่เป็นแบบเหมือนเป็นผมขอเรียกว่าเป็นแบบเป็นป่าโอเอซิสเนาะเป็นป่าโอเอซิสละกันเพราะว่าจะเรียกโอเอซิสเฉยๆก็คงไม่ใช่ไม่เข้าธีมนะครับเรียกว่าขอเรียกว่าเป็นป่าดีกว่าเป็นป่ากลางโรงเรียนนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็จะมีบ่อน้ำด้วยรวมไปถึงมีศาลของ ท่านจุกนะครับผมที่ประสบอุบัติเหตุจมน้ำณที่ตรงนั้นนะครับผม อันนี้คือจากเรื่องเล่าที่ผมได้ยินมานะตอนนั้นนะครับถ้าจำได้แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนกันก็ เขามีศาลท่านจุกอยู่กลาง โอเอซิสป่าที่อยู่ใน ใจกลางของโรงเรียนนะครับผมแล้วก็จะมี รั้ว รอบเลยนะครับผมก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันสำหรับผมในตอนนั้นนะ ตอนที่เป็นเด็กอยู่ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ชอบเข้าไปเดินเล่นอยู่เหมือนกันเพราะมันค่อนข้างร่มรื่นมากๆเลยมีเหมือนเป็นสระบัวสระน้ำด้วยแต่ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างผมไม่มั่นใจแล้วนะครับเพราะ ตั้งแต่จบออกมาตอนประถมก็ไม่ได้เข้าไปแวะอีกเลย <laughs> เอาล่ะครับ ก็วันนั้นเป็นวันกิจกรรมของโรงเรียนซึ่ง ก็จะมีแบบเขาเรียกว่ากึ่งกึ่ง Open House นะครับประมาณนั้นก็ ทุกแผนกทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเรียกไม่ค่อยถูกนะครับจริงๆแล้วแต่จริงแล้วมีชื่อเรียกอยู่ประมาณนั้นแล้วก็จะมีแบบกิจกรรมอีกหลายๆกิจกรรมเลยเป็นอย่างที่บอกไปว่าเหมือนเป็นกึ่งกึ่ง Open House ของโรงเรียนนะตอนนั้น แล้วก็ รวมไปถึงอันนี้เพิ่งมารู้ตอนหลังนะครับมารู้ตอนที่แบบว่าจบวันไปแล้วว่าจริงๆวันนั้นน่ะเป็นวันพระใหญ่ด้วย เพราะว่าสิ่งที่ผมเจอผมจำได้ว่าผมเจอช่วงบ่ายๆอยู่ดีๆก็เหมือนได้ยินเสียงระฆังแบบ ระฆังโบสถ์นะครับระฆังโบสถ์สมัยก่อนนะทุกคนที่แบบดังเก้งแบบกังวานก้องแบบเก้งเก้ง3 ครั้ง จากนั้นน่ะ ผมก็เห็นแบบคือเป็นฝูงห่าผีที่แบบเยอะมากอ่ะไม่ใช่คำหยาบมันทุกคนนะแบบเป็นฝูงผีอ่ะ ทั้งแบบเด็กผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นน่ะอยู่ในโรงเรียนแบบอยู่ดีๆก็ออกมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่เต็มไปหมดเลยรวมไปถึง ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คิดว่าอ๋อก็เป็นงานกิจกรรมโรงเรียนนะก็มีคนเยอะก็คงเป็นเรื่องปกติเสียงระฆังนั้นก็น่าจะมาจากโรงเรียนละมั้งอะไรประมาณนี้เนอะทุกคน มันเป็นเสียงแบบ เสียงระฆังเรียกเข้าห้องอะไรประมาณนี้แบบว่ากิจกรรมนี้หมดเวลาแล้วประมาณนั้นณตอนนั้นที่ผมคิดนะ แล้วก็ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมยืนอยู่ชั้น4ของอาคารที่เป็นตึกที่อยู่ที่มองลงไปปุ๊บก็จะเห็น โอเอซิสป่ากลางโรงเรียนเลยนะครับผมก็เลยมองลงไป เพราะผมเป็นคนชอบแบบว่ามองมือไม่แบบไม่มองฟ้าก็คือมองดินอะไรอย่างเงี้ยมองต้นไม้ไปแต่ถ้าเกิดตอนกลางคืนก็จะชอบมองฟ้า <laughs> ผมก็ได้มองลงไปนะครับผมแล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ท่านจุกที่ทุกคนเรียกกัน เขาออกมาเล่นแบบเหมือนเป็นการเล่นสมัยก่อนนะทุกคนที่แบบเป็นเด็กถือไม้แล้วก็ตีห่วงตียางอะเนาะตียางรถอะตึ้งๆให้มันกิ้งให้มันกิ้งไปอะ นั่นแหละครับผมเห็นแบบนั้น ท่านจุกออกมาเล่น กลางป่า แล้วผมก็ โอเคก็มีเด็ก สมัยก่อนมาเล่นด้วยมั้งก็ตอนนั้นด้วยความที่เด็กมากแล้ว ผมตอนเด็กๆอ่ะต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่บวกมากมีจินตนาการสูงรวมไปถึงผมเป็นคนที่สงสารมากๆเลยทุกคนก็คือแบบ แค่เห็นแบบ คุณยายแก่ๆแบบว่าแบกของมาขายหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ผมก็แบบจะร้องไห้แล้วอะไรประมาณนั้นน่ะต้องบอกว่าผมเป็นเด็กที่ขี้สงสารคนมากๆเลยทุกคนในตอนนั้น ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ <laughs> พยายามแบบดึงตัวเองตอนเด็กๆกลับมาอ่ะกลับเข้ามาสู่เรื่องผี ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าด้วยความเป็นเด็กมองโลกในแง่ดี ก็รู้สึกว่าอ๋อก็คงแค่ เด็กแต่งตัวละมั้งก็งานวันโรงเรียนทำกิจกรรมมันทุกคนก็คือแบบไม่มีอะไรหรอก ก็คงเป็นแค่แบบเด็กแต่งตัวมาเล่นเฉยๆไม่มีอะไรแต่สิ่งที่ผมสังเกตและผมมันยังติดอยู่ในใจผมมาจนปัจจุบันก็คือที่ผมรู้ว่าท่านจุกก็คือ หน้าตาของท่านเหมือนกับหุ่นปั้นที่อยู่ในศาลของท่านเป๊ะๆเลยเพราะว่าศาลของท่านจุกน่ะค่อนข้างใหญ่ทุกคนแล้วก็รูปปั้นของท่านจุกเองก็คือ ใหญ่เหมือนกันนะสำหรับตอนนั้นคือเท่ากับตัวผมเลยคือเท่ากับตัวเด็กเลยอ่ะนะประถมตอนประมาณป.2 ป.3 ทุกคนประมาณนั้นคือรูปปั้นเท่าเสมือนเด็กจริงเลยทีเดียว ผมก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้ววันนั้นเป็นวันที่ คุณแม่ของผมติดงานก็เลยทำให้มารับช้าหน่อยเอาซะแบบ ค่ำมืดเลยทีเดียวกว่าจะมารับได้เพราะตอนนั้นคือแบบยุงเยอะมากตบยุงสนุกสนานเลยแต่ ข้อแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นผมก็เห็นก็ไม่มีอะไรนะผมก็เลยเดินไปรอบโรงเรียนไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันกิจกรรมเนาะมันก็จะแบบเหมือนเด็กๆกันทุกคนก็จะแบบมีให้ปั๊มนู่นปั๊มนี่ปั๊มนั่นว่าทำกิจกรรมอะไรไปบ้างแล้วนะเป็นเหมือน map อะไรอย่างเงี้ยนะ mind map แล้วก็ปั๊ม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 อะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้น ว่าผมก็ไปทำกิจกรรมเรื่อยเปื่อยไปหาซื้อขนมขนมกินอะไรในโรงอาหารอะไรอย่างงี้ แต่ความรู้สึก ที่ เห็นคนเยอะๆนะตอนนั้นนะทุกคนมันก็ยังอยู่นะไม่ใช่ความรู้สึกสิผมเห็นกับตา ซึ่งตอนนั้นน่ะบอกได้เลยว่ากว่า ทุกอย่างจะสงบลงอ่ะคือปาไปสักประมาณ ช่วงประมาณ5 ถึง 6 โมงเย็นได้แล้วประมาณนั้นในช่วงนั้นนะทุกคนก็คือแบบเลิกเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็นั่งรอแม่มารับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเด็กอยู่เนาะกลับบ้านยังไม่เป็น ประมาณนั้นแล้วแม่ก็คุณแม่ก็เป็นห่วงด้วยก็เลยแบบว่า สัญญาว่าจะมารับทุกวันอะไรประมาณนี้ ก็นั่นแหละทุกคนประมาณนั้นครับ น่าแปลกใจแต่พอโตขึ้นมาแล้วผมรู้สึกแปลกใจมากนะว่าทำไมถ้าเกิดพวกเขาเป็นผีจริงๆทำไมถึงออกมาช่วงกลางวันนะ แล้วทำไมถึงออกมาแค่ช่วงแบบว่าประมาณช่วงแบบหลังเที่ยงไปแล้วจนถึงแบบ 4-5 โมงเย็นแล้วก็หายไป คือหายไปแบบเงียบไปเลยทุกคน แบบอยู่ๆแบบก็คือเงียบเลยพอหลังเลิกเรียนก็คือทุกอย่างเงียบไม่มีอะไรเลยท่านจุกก็ไม่อยู่ ที่ผมเห็นนะตอนนั้นก็คือไม่อยู่ด้วยก็เลยรู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีก็หายไป เป็นคำถามที่ผมยังตอบตัวเองไม่ได้จนถึงณปัจจุบันคือต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมศึกษามาน่ะไม่ว่าจะเป็นอมนุษย์ผีวิญญาณสปิริตอะไรต่างๆก็ตามการที่พวกเขาออกมาตอนกลางวันได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่เรื่องแปลกก็คือเขาออกมาช่วงเวลาเที่ยงประมาณช่วงเที่ยงวันถึงประมาณ 4-5 โมงเย็นอารมณ์แบบว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนะทุกคน ช่วงเที่ยงคืนถึงตีสามมันคือช่วงแบบ witch time เนอะแบบ devil hour แบบ ช่วงเวลาแม่มดเลยที่เขาเรียกกันประมาณเลยช่วงเวลาปีศาจอะไรก็ตามที่แบบทำศาสนาคริสต์จะเรียก แต่น่าแปลกไงเพราะตอนนั้นคือตอนกลางวันแสกๆเลยหรือว่าเป็นผมที่ฝันไปก็ไม่ฝันนะทุกคน เพราะผมจำได้เลยว่าตอนนั้นนะผมไปทำกิจกรรมหนึ่งที่ ทำยาล้างจานอ่ะผมยังจำกลิ่นจำรสไม่ใช่จำรสสัมผัสจำสัมผัสได้อยู่เลยว่าแบบ เป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ ก็เอาละครับประมาณนี้นะครับและเรื่องนี้ก็ยังคงเป็น ปริศนาในใจผมถึงปัจจุบันยังคงหา คำตอบไม่ได้ แล้วผมก็ไม่กล้ากลับไปที่โรงเรียนนั้นด้วยถึงแม้ว่าบางทีก็จะนั่งรถผ่านอยู่บ่อยๆ แต่ก็ยังไม่กล้ากลับเข้าไปเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ ขี้อายด้วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากกลับเข้าไปเพราะไม่รู้จะพูดกับยามว่ายังไงว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ต่อให้มีหลักฐานก็ถือว่าไม่กล้ากลับเข้าไปอยู่ดีเอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็กด follow ไว้ด้วยนะทุกคนนะจะได้แบบมีกำลังใจในการแบบทำต่อนะทุกคนนะถ้าเกิดชอบเรื่องผีแบบนี้แล้วมันจะค่อยๆทวี ความรุนแรงและ มากขึ้นเรื่อยๆกับการเห็นหรือการสัมผัสนะทุกคนรอรับชมนะครับผมบ๊ายบาย